ออกแบบลายเซ็น เซ็นอย่างไรให้ชีวิตมันเฮง ปัง เซ็นอย่างไรให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ออกแบบลายเซ็นเฉพาะบุคคล กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
คุณจักริดบอกว่าถ้าราศีตุลราศีแรกผมจะวิ่งไม่ใส่เสื้อผ้า6รอบอ๋อเขาบอกว่าวิ่ง6รอบไอ้นี่ก็ตามไม่ดีไปอ่านเขาว่าวิ่งไม่ใส่เสื้อผ้า6รอบตกใจเลยเนี่ย อะไรวะอ้าวโอเคนะครับ ลัคนาราศีแรก นะสักครู่นะ สักครู่นะครับ ตกใจเนื้ออะไรว่าวิ่ง6รอบเมื่อกี้ไปอ่านวิ่งไม่ใส่เสื้อผ้า6รอบตกใจเลยเนี่ยน้ำลายกระเด็นด้วยโอเคนะฮะที่หลังให้ทำให้ตกใจนะคุณจักริดนะ อ้าว ลัคนาราศีแรกลัคนาราศีพิจิกลัคนาแรกเลยวันนี้นะพิจิก ใครพิจิกบ้างนะ พิจิกใครพิจิกบ้างครับแสดงตัวหน่อยเซ ใครพิจิกบ้างลัคนาพิจิกมาลัคนาแรกเลยเนี่ย ดูซิเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไงนะ ดูซิว่าเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไง นะพิจิกลัคนาแรกเลยนะครับดูซิว่า ดวงในเดือนพฤศจิกายน2564ตรงนี้จะเป็นอย่างไร ลัคนาราศีพิจิกเป็นลัคนาแรกเลยนะครับอ้าวนี่จะบอกให้แสดงตัวก็ไม่ค่อยแสดงหรอกนะ นะลัคนาราศีพิจิกนะครับคุณมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน นะลัคนาราศีพิจิกคุณมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน แล้วณตอนนี้นะครับแล้วก็ของเดือนพฤศจิกาเนี่ย ดาวอังคารของคุณไปได้ตำแหน่งเป็นประ นะเป็นประนะครับ ปุปุปะปะ ลัคนาพิจิกนะ นะครับ ลัคนาราศีพิจิกนั้นคุณยังได้ดาวศุกร์ฟังไปเรื่อยๆนะได้ดาวศุกร์นะครับ อยู่ในตำแหน่งการเงินเป็นมหาจักร ดาวศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองและดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวลัคนาราศีพิจิกคุณยังมีดาวอาทิตย์ นะทับลัคนาของคุณ ในช่วงประมาณกลางๆเดือนพฤศจิกา นะแล้วก็ดาวพุธ ก็จะทับลัคนาของคุณเช่นกันสรุปอย่างนี้ดีกว่า ลัคนาราศีพิจิกนะครับ ในเรื่องของการเงิน นะพฤศจิกามีโอกาสจะได้เงินแบบไม่คาดฝัน นะครับตามแบบฉบับของดาวพฤหัสนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินที่ไปได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์พฤหัสก็ย้ายกลับไปในราศีกุมตอนประมาณวันที่8พฤศจิกาได้ปทุมเกณฑ์ แล้วก็ยังมีดาวศุกร์มหาจักรมาอยู่ในเรือนการเงินคุณจะได้เงินแบบไม่คาดฝัน จะมีโชคดีในเรื่องของการเงิน นะครับใครที่ทำอาชีพที่1อาชีพที่2ล้วนแล้วแต่จะนำมาซึ่งเงินเงินทองทองทั้งสิ้น แต่เป็นช่วงแห่งการทำงานหนักนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายน ก็แน่ละสิเพราะว่า ดาวอาทิตย์เนี่ย มากุมลัคนาดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะ ส่วนดาวเจ้าตัวคุณไปเป็นประนั้นหมายความว่าเงินบางส่วนที่ได้มา อาจจะต้องถูกปัดเจียดแบ่งปันออกไปให้กับคนอื่น อาจจะเป็นญาติพี่น้องหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นไปได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายน อย่ากันนั้นเลย <laughs> อย่ากันนั้นเลยชาวพิจิกก็จะมีเงินมีทองใช้ตลอดนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายน ไม่ต้องไปกลัวว่าจะแย่งข้าวหมาแดกหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีหรอกสบายใจได้ตอนนี้ YouTube ทะลุจะ700แล้ว Facebook Fanpage ตามมาติดๆนะครับ ส่วนในเรื่องของคู่ครองในเรื่องของคู่ครอง นะครับ เรื่องของคู่ครองนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปอยู่ในตำแหน่งมหาจักรและอยู่ในเรือนการเงิน คุณมีโอกาสได้พบรัก พบเพื่อนต่างเพศที่มาชอบพอกัน นะ ดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนของพฤหัสมีโอกาสได้เจอคนที่ดีด้วย นะชาวลัคนาราศีพิจิกที่ยังโสดนะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วนะ คู่ครองจะนำโชคดีมาให้ นะ คู่ครองจะนำโชคดีมาให้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก และถามว่าอะไรที่คุณต้องระวังในช่วงเดือนพฤศจิกายนมีอยู่2เรื่อง 1. ระวังสุขภาพ สุขภาพนะให้ระวัง 2. ให้ระวังความขัดแย้งกับเครือญาติ นะให้ระวังการความขัดแย้งกับเครือญาติทำไมล่ะ ก็ดาวอังคารดาวเจ้าตัวคุณน่ะนอกจากไปเป็นวินาศแล้วดาวอังคารยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย ไปเป็นวินาศด้วยนะก็ระวังนิดนึงผมดูจากองศาของดาว ดูสรตะดูแล้วก็ต้องระวังในเรื่องที่บอกแล้วก็ชาวลัคนาพิจิกเล่นโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กให้ระวัง นะครับอย่าไป พลั้งหรือทำอะไรแบบ ทำให้เราเองมีปัญหาได้ง่ายอย่าไปสร้างข้อขัดแย้งอะไรกับใครทางโซเชียลมีเดีย นะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในช่วงที่ดาวอังคารไปเล็งกับมฤตยูตรงนี้นี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถ้าผมเรียบเรียงเอาจากที่ผมพูดไปแล้วทั้งหมดในช่วงเดือนพฤศจิกายน ผมว่าพิจิกดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ไม่ได้เสียหายอะไรหรอกนะครับเรื่องที่ต้องระวังก็บอกไปแล้วไอ้เรื่องสุขภาพเนี่ยต้องระวังตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลย นะ1 ถึง 10เนี่ยก็ต้องระวังแล้วสุขภาพร่างกายของพิจิกนะ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล